ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC เช้านี้ก็เตรียมคดีนะฮะเวลาจะขึ้นศาลแล้วก็ดูว่าวันนี้เราไปถูกศาลไหมโจทก์จำเลยทะเลาะกันเรื่องอะไร ฐานความผิดอะไร นะครับ นะวันนี้นัดทำอะไรเนี่ยสืบพยานโจทก์เราก็ต้องเตรียมเราเป็นโจทก์หรือจำเลยต่างๆนะฮะ คำฟ้องก็ต้องอ่านดูนะ วันนี้เราไปขึ้นศาลเรื่องละเมิดเรียกค่าเสียหาย โจทก์เขาฟ้องว่าอะไรจำเลยว่าอะไรต่างๆ นะครับข้อต่อสู้ของจำเลยตามคำให้การมีอะไรบ้าง พยานพร้อมสืบไหมบันทึกคำให้การ ยื่นหรือยังมีเวลา7วัน ตามวิทยามาตรา 120/1 นะเราก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อม ใบแต่งทนายมีไหมบางคนว่าความ ไปตั้งนานจนจบแล้วยังไม่มีใบแต่งทนายก็ต้องดูใบแต่งทนายมีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็นัดหมายลูกความไปเจอที่ศาล ลูกความหลายคนไม่เคยไปขึ้นศาลก็ไม่รู้เรียกไปศาลยังไง นะบางทีบอก ไปขึ้นศาลแพ่งใต้ไปศาลแพ่งรัชดานะครับอันนี้ก็เราเป็นทนายความที่ดีก็ต้องตรวจสอบอะไรให้เรียบร้อย นะครับวันนี้ก็เป็นการให้คำแนะนำเบื้องต้น สำหรับการเดินทางไปศาลทนายความก็ต้องโทรนะครับลูกความตื่นหรือยังบางคนเมื่อคืนกินเหล้าหนึ่ง นะ ยังไม่ตื่นเลยก็ต้องโทรไปปลุกมาถึงศาลบางคนไม่รู้จะที่จอดรถที่ไหน นะครับแล้วก็อยู่บัลลังก์ไหนเราก็ต้องคอยแจ้งไปรอรับลูกความอันนี้คือการทำหน้าที่ของทนายความซึ่งดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยจริงไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับสวัสดียามเช้าขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากน้ำท่วมสวัสดีครับ